เรื่องเกี่ยวกับการกระโดดด้วยปลายเท้า อยู่นะคะ เป็นการเคลื่อนไหวเบื้องต้นนะคะ ซึ่งอาศัยการ เขย่งปลายเท้าในการกระโดดหรือการเคลื่อนไหวนะคะ โดยขาของเราน้ำหนักของขา ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขานะคะ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาของเรานะคะ ก่อนที่เราจะไปเล่นกีฬาชนิดอะไรก็แล้วแต่นะคะเราต้องมีกล้ามเนื้อขาที่แข็งแรงนะคะ เราถึงจะ สามารถที่จะเล่นกีฬานั้นๆได้อย่างมีความสุขนะคะ ทีนี้นะคะการเล่นกีฬานะคะ ทำไมพูดถึงฝึกการกระโดดทักษะการกระโดดนะคะ ขออนุญาตปิดไมค์นะคะ ทักษะการกระโดดนะคะ ทักษะการกระโดดจะมีอยู่ในทุกชนิดกีฬาเด็กๆจำดีๆนะคะ จะมีทุกชนิดกีฬา วันนั้นนะคะครูให้กระโดดด้วยปลายเท้าทั้งสองข้าง มันเป็นพื้นฐานนะคะ ฟังดีๆนะคะ บางคนทำถูกต้องเป๊ะเลยนะคะ บางคนยังทำไม่ถูกนะคะ บางคนนี่เป๊ะมากนะคะ ทีนี้สิ่งที่จะยากขึ้นฟังดีๆนะคะ ใครที่
สวัสดีครับ
ตั้งใจฟังนะคะ กระโดดด้วยเท้าข้างเดียว ข้างที่ตัวเองถนัดนะคะ ข้างที่ตัวเองถนัด ขาข้างเดียวข้างที่ตัวเองถนัด เช่น ใครถนัดซ้าย ให้ขาซ้ายเป็นการยืน ใครถนัดขวาให้ยืนด้วยเท้าขวานะคะ จะต่อเนื่องกัน โดยการอัดคลิปรวมกันจากอันแรกเช่นกัน จากการกระโดดหน้าหลัง หน้าหน้าหน้า แล้วกระโดด ครั้งต่อไปคือหลัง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  แล้วก็จะเป็นการซิกแซกด้วยเท้าข้างเดียว นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย รับเพื่อนเข้ามาอีกก่อน โอ้วันนี้ สามสิบ คนนะคะ มาไปดูกันเลยนะคะอ่าดูคลิปวิดีโอนี้ดีๆนะคะ จะจะยากตรงที่เรา ยกข้างเดียวหรือการกระโดดข้างเดียว และเป็นการกระโดดซิกแซกนะคะ ไม่ใช่หน้าตรงนะคะ การซิกแซกข้างเดียวนะคะอ่ะไปดูนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะครูจะมาต่อเนื่องกับจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ สัปดาห์ที่แล้วครูให้กระโดดหน้าหลังหน้าหน้าหน้านะคะ ทีนี้เราจะกระโดดต่อเนื่องนะคะ เป็นการอัดคลิปต่อเนื่องส่งครูนะคะ คลิปต่อไปนี้นะคะ เป็นการกระโดด เช่นเดียวกันใช้ปลายเท้ากระโดดเหมือนกันนะคะ แต่จากที่เรากระโดดสองเท้าจะเป็นเท้าข้างเดียว โดยการเท้าซิกแซกนะคะ การกระโดดซิกแซก โดยเท้าข้างเดียว โดยการกระโดดเหมือนที่พวกเรา อัดคลิปวิดีโอส่งครูนะคะอ่ะไปดูตัวอย่างการกระโดดกันนะคะ เริ่มจากการกระโดดไปด้านหน้าเหมือนเดิมนะคะ อัดคลิปครั้งนี้นะคะให้เด็กๆนะคะอัดคลิปต่อเนื่องนะคะต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะทำต่อเนื่องไปเลยนะคะ อย่างที่ครูจะทำต่อไปนี้ก็ให้เด็กทำต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะคะโดยการกระโดดข้างเดียวนะคะขาข้างเดียวขาข้างไหนก็ได้นะคะ ที่ตัวเองถนัดใครถนัดซ้ายเอาซ้ายนะคะใครถนัดด้านขวาให้เอาด้านขวา การทรงตัวนะคะการทรงตัวเราก็ต้องสามารถทรงตัวด้วยข้างเดียวได้นะคะ การกระโดดนะคะปลายเท้าเหมือนเดิมนะคะสมมติว่าครูถนัดข้างซ้ายตัวเท้าซ้ายยกเท้าขวาขึ้นการกระโดดโยกเหมือนเดิม อาจจะทรงตัวยากกว่าสองข้างนะคะ ดูนะคะ ลักษณะนี้นะคะเหมือนกันนะคะไปด้านหน้าเช่นเดียวกันนะคะแต่จะลักษณะยังไงไปดูกันเริ่มจากคลิปที่พวกเราส่งครูมานะคะครูจะเริ่มตั้งแต่เหมือนพวกเราส่งเลยในสัปดาห์ที่แล้ว ข้างเดียวนะคะ ซ้าย ขวา ซ้ายขวา ถอยหลังนะคะ แต่แล้วก็เสร็จสิ้นนะคะ
ครูขาซ้ายขวากี่ครั้งนะคะ
ข้างเดียวนะคะขาข้างเช่นเดียวกัน
จะอธิบายแล้วนะคะฟังนะคะ
นะคะโดยการกระโดด
การกระโดดนะคะอ่ะเริ่มจากตรงนี้อ่ะดูนะคะ
ที่ตัวเองถนัดใครถนัดซ้าย
ถ้าเด็กๆถนัดข้างไหน
เอาซ้ายนะคะ
นะคะ ให้เด็กๆเอาขานั้นเป็นขาที่ยืนพื้นนะคะ แล้วยกขาข้างที่ไม่ถนัดขึ้น ฟังดีๆนะคะ ขาข้างไหนที่เด็กๆถนัดเป็นการยืนพื้นไว้นะคะ ข้างไหนไม่ถนัดให้ยกขึ้นนะคะ
ใครถนัดด้านขวา ให้เอาด้านขวา การทรงตัวนะคะการทรงตัวเราก็ต้อง
การยืนทรงตัวนะคะ ยืนเต็มเท้าเห็นไหมคะ ยืนเต็มเท้านะคะ ทรงตัวให้ได้ก่อนค่อยกระโดดนะคะ ถ้ายังทรงตัวไม่ได้อย่าเพิ่งกระโดดไปข้างหน้า เพราะมันจะล้มนะคะ การกระโดดไปข้างหน้ามันง่าย แต่การกระโดดถอยหลังนะคะ มันยากนะคะ เพราะฉะนั้นระวังเกิดอุบัติเหตุระวังล้มได้นะคะ ยืนเต็มเท้านะคะ ทรงตัวเองให้อยู่นะคะ เพราะน้ำหนักจะถ่ายมาที่ขาข้างเดียวแล้วนะคะะดูต่อไปนะคะ
สามารถทรงตัวด้วยข้างเดียวได้นะคะ การกระโดดนะคะปลายเท้าเหมือนเดิมนะคะสมมติว่าครูถนัดข้างซ้ายตัวเท้าซ้ายยกเท้าขวา
ครูถนัดซ้ายนะคะครูเอาเท้าซ้ายยืน ยืนพื้นไว้นะคะ ยกขึ้นนะคะ
การกระโดดโยก
อ่ะ
อาจจะทรงตัวยาก
เราลองกระโดดดูก่อนนะคะว่าเราล้มไหมหรือล้มอยู่ ถ้าล้มอยู่ฝึกกระโดดให้ได้ก่อนนะคะ ค่อยกระโดดเคลื่อนที่ไป
หนูไม่ล้มเลยค่ะ
กว่าสองข้างนะคะ ดูนะคะ ลักษณะนี้นะคะเหมือนกันนะคะไปด้านหน้าเช่นเดียวกันนะคะแต่จะลักษณะยังไงไปดูกันเริ่มจากคลิปที่พวกเราส่งครูมานะคะครูจะเริ่ม
อ่ะสิ่งที่เด็กๆจะต้องอัดคลิปเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่ตรงนี้ดูดีๆนะคะสิ่งที่จะเริ่มอัดคลิปก็คือเริ่มตั้งแต่ตรงนี้กระโดดหน้าหลังหน้าหน้าหน้าแล้วก็ถอยหลังนะคะต่อกันเลยนะคะจนไปขาข้างเดียวมาดูนะคะเริ่มจากตรงนี้เลยนะคะเวลาอัดคลิปส่งคุณครูนะคะ
ตั้งแต่เหมือนพวกเราส่งเลยในสัปดาห์ที่แล้ว
นะคะ หลัง หน้าหน้าหน้า หลัง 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 ขาข้างเดียว
ขาข้างเดียวนะคะ
ซ้าย
ซ้าย
ขวา
ขวา ซ้าย
ซ้าย
ขวา ถอยหลังนะคะ
หลัง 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 เป็นอันเสร็จสิ้นอันนี้คือการกระโดดซิกแซกอ่ะดูใหม่อีกรอบนึงนะคะดูใหม่อีกรอบนึงนะคะทำคนละหนึ่งรอบแค่นั้นนะคะ
โดยการกระโดดข้างเดียวนะคะขาข้างเดียวขาข้างไหนก็ได้นะคะ
ดูนะคะ
ที่ตัวเองถนัดใครถนัดซ้ายเอาซ้ายนะคะใครถนัดด้านขวาให้เอาด้านขวา การทรงตัวนะคะการทรงตัวเราก็ต้องสามารถทรงตัวด้วยข้างเดียวได้นะคะ การกระโดดนะคะปลายเท้าเหมือนเดิมนะคะสมมติว่าครูถนัดข้างซ้ายครูเอาเท้าซ้ายยกเท้าขวาขึ้นการกระโดดโยกเหมือนเดิม อาจจะทรงตัวยากกว่าสองข้างนะคะ ดูนะคะ ลักษณะนี้นะคะเหมือนกันนะคะไปด้านหน้าเช่นเดียวกันนะคะแต่จะลักษณะยังไงไปดูกันเริ่มจากคลิปที่พวกเราส่งครูมานะคะครูจะเริ่มตั้งแต่เหมือนพวกเราส่งเลยในสัปดาห์ที่แล้ว
นี่นะคะเริ่มอัดคลิปตั้งแต่ตรงนี้นะคะ
ขาข้างเดียวนะคะ ซ้าย ขวา ซ้ายขวา ถอยหลังนะคะ เป็นว่าเสร็จสิ้นนะคะที่วิดีโอนี้นะคะให้เด็กๆไปศึกษาแล้วก็ทำตามคุณครูและอัดคลิปส่งครูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อ่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เอิ่ม
ก็ เอ่มก็ดีค่ะก็ดีค่ะ
ยากยากอยู่นิดนึง ได้ดีค่ะ
ไม่รู้จะตอบอะไรแล้วค่ะ
ยาก
เห็นไหมคะเห็นคลิปไหมคะ
ใช่
เห็นคลิปของคุณครูไหมคะ
เห็นค่ะ
หนูเห็นค่ะ
เห็นค่ะ
ครับ
ทีนี้นะคะเด็กๆจะได้ฟังดีๆนะคะอย่าแชทเล่นนะคะ หลายคนนะคะทำถูกต้องนะคะ คะแนนนี้สิบคะแนนกันนะคะสิบคะแนนต่อเนื่องนะคะ สัปดาห์ที่แล้วดูนะคะที่คุณส่งมา ครูจะแจ้งชื่อเลยนะคะสำหรับคนที่ไม่ส่งให้ส่งมาด้วยนะคะ ครูจะแจ้งคนที่ส่งมาแล้วนะคะสามทับสองครูบอกเลขที่ได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่า สามทับสองก่อนนะคะสามทับสองที่ส่งงานมาแล้ว เลขที่สี่ เลขที่หกเลขที่สิบ เลขที่แปดนะคะ เลขที่เก้า เลขที่สิบสองนะคะ
ให้มัน
เล่นนี่
แชร์เนี่ย